อ่าสวัสดีครับ ผมหมอท๊อปนะครับ และนี่คือ Doctor Top Channel ครับ รายการสุขภาพที่ทั้งสนุกและมีสาระครับวู้ฮู้วันนี้ครับเรายังอยู่ในซีรีส์นะครับไตวายต้องรอดนะครับ บอกเลยว่าซีรีส์นี้โคตรสำคัญนะครับสำหรับผู้ที่มีปัญหาเริ่มมีภาวะไตเสื่อมเล็กน้อย จนไปถึงระดับกลาง จนไปถึงระดับมากจนต้องฟอกไตคือมีประโยชน์หมดนะครับ ถ้าเป็นเล็กน้อยท่านก็อาจจะหายดี ถ้าเป็นระดับกลางนะครับ ท่านจะชะลอไตเสื่อมได้ ถ้าเป็นระดับมากต้องฟอกไต ท่านจะมีชีวิตที่ดีขึ้นได้ เพราะว่าท่านมีความรู้มากขึ้น มีทางเลือกที่หลากหลายมากขึ้นนั่นเอง โอเคครับ ก่อนไปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งครับ สำหรับซีรีส์นี้มีทั้งหมด ยี่สิบ คลิปนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในตอนที่ เก้า แล้วนั่นเองนะครับ แปด ตอนแรกใครยังไม่ได้ดูสำคัญแบบโคตรๆนะครับ ผมวางลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้วนะครับ ท่านสามารถกดเข้าไปดูได้นะฮะ และอย่าลืมแชร์ไปให้คนที่ท่านรักด้วยนั่นเองนะครับสำหรับในตอนที่ เก้า อันนี้สำคัญมาก โดยเฉพาะผู้ป่วยที่จำเป็นต้องผ่าตัดเส้นเลือด เพื่อทำการฟอกไตด้วยเครื่องไตเทียม ในปัจจุบันนี้นะครับ ทุกสิทธิ์รักษาในประเทศไทยสามารถฟอกด้วยเครื่องไตเทียม และสามารถเบิกจ่ายได้ เขาเรียกว่าถ้าฟอกเลือดแบบที่ทั่วไปในโรงพยาบาลรัฐเนี่ย เรียกเข้าเข้าใกล้คำว่าฟรีอ่ะ เออ ผมใช้คำนี้แล้วกันนะฮะ สำหรับการผ่าตัด ถ้าท่านผ่าตัดตามสิทธิ์นะฮะ ค่าใช้จ่ายก็แทบจะเสียน้อยมากๆเลยนะฮะ ยิ่งประกันสังคมนะ ท่านสามารถที่จะเลือกผ่าตัดกับแพทย์ที่ท่านแบบรู้สึกแฮปปี้ได้ เอาตามสะดวก ผมไม่ได้บอกบอกว่าต้องมาผ่ากับผมนะฮะ ผมหมายถึงว่าท่านสะดวกที่ไหน ท่านก็สามารถเอาใบเสร็จ อ่า เวลาท่านไปผ่าแล้วก็ไปเบิกได้ตามสะดวกนะครับ ซึ่งเบิกได้เท่าไหร่ มันก็แล้วแต่ว่า อ่า ท่านผ่าอะไร แล้วก็ราคาที่ท่านไปผ่าเนี่ย บางทีมันอาจจะเกินบ้าง หรืออาจจะน้อยกว่าบ้าง อันนี้ก็แล้วแต่ที่ที่ท่านไปผ่านั่นเองนะครับ ส่วนของผมนะฮะ บางคนถามมาว่า อ้าว แล้วของคุณหมอแพงไหมฮะ ของผมก็ถ้าเกิดเป็นประกันสังคมจะเบิกของผมได้ประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ก็ยังอาจจะมีค่าส่วนเกินหน่อยนะ ก็เป็นเอกชนนั่นเองนะฮะ ตรงไปตรงมา นะฮะ โอเคครับ ในตอนที่แล้วเนี่ยนะครับอ่า เราพูดถึง สิบ คำถามยอดฮิต ในตอนนี้เนี่ยเราจะพูดถึง ห้า ขั้นตอนการเตรียมตัวก่อนและหลังการผ่าตัดเส้นฟอกไต ที่จะทำให้ชีวิตของท่านดีขึ้นอย่างคาดไม่ถึง ที่จะทำให้เส้นฟอกไตของท่านใช้ได้สำเร็จง่ายปัญหาน้อยที่สุดนั่นเอง เพราะนั้นสำคัญมากๆ สำคัญแบบโคตรๆสำหรับผู้ที่คิดกำลังจะผ่าตัดเส้นฟอกไตนะครับเราจะแบ่งเป็นสองส่วน นั่นก็คือก่อนผ่าตัดแล้วก็หลังผ่าตัด ก่อนผ่าตัดมี สาม ข้อที่ต้องรู้ และหลังผ่าตัดมี สอง ข้อที่ต้องรู้นั่นเองนะครับ ข้อแรกนะครับสำหรับก่อนผ่าตัดนะครับ หนึ่งก็คือเรื่องของการตรวจสุขภาพและเจาะเลือดให้ชัดเจนก่อน ก่อนผ่าตัดเนี่ยท่านจะต้องมาพบแพทย์นะครับ หรือประเมินสุขภาพโดยรวมก่อนนะครับ โดยส่วนใหญ่คุณหมอไตจะดูให้อยู่แล้ว คนไข้ที่นั่งเครื่องบินมาผ่ากับผมหรือมาผ่ากับผมที่คลินิกเนี่ยนะฮะ ส่วนใหญ่ก็จะส่งผลเลือดมาให้ดูก่อน ส่งการตรวจร่างกายมาให้ดูก่อนแบบนี้นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ อ่ะ เอ็กซเรย์ปอดเป็นยังไง หัวใจเป็นยังไง เจาะเลือดดูซิ มีเกล็ดเลือดเป็นยังไง เลือดไหล หยุดยากผิดปกติไหมนะครับดูโดยรวมก่อนนะครับว่าร่างกายพร้อมสำหรับการผ่าตัดไหมและ เขาเรียกว่า ไม่มีความเสี่ยงที่รุนแรงเกินไปที่จะเกิดภาวะแทรกซ้อนไหมนะครับพวกนี้เราตรวจได้ไม่ว่าจะเป็นคลื่นหัวใจไม่ว่าจะเป็นเอ็กซเรย์ปอดไม่ว่าจะเป็นตัวเลือดต่างๆนะครับอันนี้จำเป็นนะครับที่จะต้องส่งผลมาให้ดูก่อนอย่างเช่นคนไข้ของผมเนี่ยที่มาผ่าเนี่ยเป็นพันคนเนี่ยนะฮะเขาก็จะส่งมาให้ดูก่อนบางคน บินมาจากต่างจังหวัดมาจากสมุยมาจากภูเก็ตนะฮะหรือว่านั่งรถมาไกลอะไรเงี้ยเขาจะส่งผลเลือดมาก่อนก่อนที่เราจะมานัดผ่าตัดกันเพื่อผ่าตัดยกเว้นว่าเร่งด่วนจริงๆอาจจะมาปุ๊บแล้วผ่าเลยอันนั้นคือแบบ emergency สุดๆนั่นคือข้อยกเว้นนะครับ ข้อที่สองครับนั่นคือการงดยาบางชนิดอันนี้สำคัญมาก หากท่านทานยาละลายลิ่มเลือดหรือยาต้านเกล็ดเลือดต่างๆเนี่ยนะครับ ในถ้าเป็นไปได้ผมใช้คำว่าถ้าเป็นไปได้นะครับควรจะหยุดก่อนผ่าตัดประมาณเจ็ดวันโดยเฉพาะพวกแอสไพรินพวกพราวิกส์คือยาต้านยาละลายลิ่มเลือด แต่ก็มีเยอะครับที่ไม่สามารถหยุดได้เพราะว่าท่านใส่เขาเรียกว่า stent หรือบอลลูนหัวใจมาต้อง on ยาพวกละลายลิ่มเลือดแล้วก็ต้องผ่าตัดเส้นฟอกไตด้วยนะฮะซึ่งอันเนี้ย หยุดไม่ได้ก็จำเป็นต้องผ่านะฮะอันนี้จำเป็นจริงๆเพราะว่าถ้าไปหยุดปุ๊บเส้นเลือดหัวใจท่านตันถึงผ่าตัดได้ท่านก็ เดสมอเล่อยู่ดีไม่ไม่ได้เพราะนั้นเนี่ยความยากก็คือท่านจะต้องพูดตามเนื้อผ้าฮะแพทย์ที่ผ่าก็ต้องเชี่ยวชาญในระดับหนึ่งเพราะว่าเลือดมันจะซึมง่ายกว่าปกติมากๆนะครับอย่างที่ขออนุญาตเน้นย้ำอีกทีนะเวลาพูดเนี่ยผมไม่ได้บอกว่าท่านต้องมาผ่ากับผมนะฮะ ให้ความรู้เน้นๆคืออยากจะมาตรวจมาตรวจให้ได้ทุกคนฟรีทั้งประเทศไทยนะฮะตรวจแล้วไม่ต้องผ่ากับผมผมก็ไม่ซีเรียสนะฮะหรืออยากจะผ่ากับผมผมก็ยินดีนะครับไม่มีปัญหาทั้งสิ้นนะครับ แล้วก็เรื่องของอ่าการผ่าตัดนะครับการงดยาพวกนี้จำเป็นมากๆที่จะต้องแจ้งว่าท่านมียาประจำอะไรบ้างท่านแพ้ยาอะไรบ้างแพ้ยาชาหรือเปล่าแพ้ยาดมสลบหรือเปล่าแพ้อะไรอย่างเงี้ยท่านต้องแจ้งแพทย์เจ้าของไข้ท่านต้องแจ้งพยาบาลที่ดูแลของท่านอย่างเป๊ะๆนะครับสำคัญแบบสุดๆนะครับตัวไหนหยุดตัวไหนไม่ต้องหยุดตัวไหนกินตอนเช้าตัวไหน ห้ามกินก่อนมาผ่าตัดอันนี้ต้องเป๊ะนะครับข้อที่สามครับนั่นก็คือเรื่องของการงดน้ำงดอาหารนะครับคืนก่อนการผ่าตัดเนี่ยนะครับสำหรับในบางเคสเนี่ยนะครับทุกเคสเนี่ยนะครับที่ดีคือจะควรจะมีการแจ้งไปสำหรับแต่ละบุคคลเช่นท่านผ่าตัดกี่โมงควรหยุดอาหารกี่โมงเช่นท่านผ่าตัดตอนบ่ายอย่างเงี้ยมันจำเป็นที่ต้องหยุดตั้งแต่เที่ยงคืนไหมมันก็ไม่จำเป็นเราอาจจะทานข้าวเช้าได้อะไรแบบนี้เป็นต้นนะฮะมันจะมีรายละเอียดซึ่งอันเนี้ยเราก็สามารถที่จะคุยกับแพทย์คุยกับพยาบาลนะครับเพื่อนะครับปรับให้เหมาะสมกับแต่ละท่านได้นะครับบางคนถ้าเกิดแค่ฉีดยาชาก็อาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องแบบเฮ้ยอดข้าวอดน้ำจนทุกข์ทรมานนะครับเพราะโดยส่วนใหญ่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่ผมผ่าตัดเส้นฟอกไตก็ฉีดยาชาทั้งนั้นแหละฮะมันแทบจะแบบ เขาเรียกว่าน้อยมากที่จะต้องดมยาสลบถ้าต้องดมยาสลบจริงๆคือเป็นเคสที่ต้องผ่าตัดใหญ่มากแล้วก็ มีเขาเรียกว่ารายละเอียดเยอะมาก ซึ่งอันนั้นขอขอแยกไป ซึ่งมันเป็นคนไข้แค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง ซึ่งผ่าตัดในโรงเรียนแพทย์นะครับ แต่ส่วน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยสามารถที่จะทำในห้องผ่าตัดที่แบบเขาเรียกสบายๆ เปิดเพลงฟังอ่ะ อย่างผมก็จะเปิดเพลงชิวๆหนึ่งเพลง เอ้ยหนึ่งอัลบั้มอ่ะนะฮะ มันก็จะประมาณสัก สี่สิบห้า นาทีก็เสร็จแล้วเคสหนึ่งฮะ เดินออกมายิ้มแฉ่งทักทายเพื่อนข้างนอกเพิ่งเข้าไปแป๊บเดียว ก็เป็นเรื่องปกตินะฮะ แล้วก็เรื่องของการจิบน้ำเปล่าเนี่ยสามารถจิบได้นะฮะ ก็ก็ตัวน้ำเปล่าไม่ค่อยมีปัญหาอะไร แต่ว่าอย่าจิบเยอะเกินไปนั่นเองนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วแต่รายบุคคลให้ถามแพทย์และพยาบาลเจ้าของไข้ว่าท่านจำเป็นต้องอ่างดน้ำงดอาหารกี่โมงนะครับ น้ำเปล่ากินได้ถึงกี่โมงนะครับ แบบนี้เป็นต้น น้ำเปล่ากับนมไม่เหมือนกันนะ นมเนี่ยถือว่าเป็นน้ำสีข้นนะครับ ท่านจะต้องหยุดก่อนที่จะผ่าตัดนานหลายชั่วโมง แต่ถ้าเป็นน้ำสีใสๆ โดยเฉพาะน้ำเปล่าเนี่ยสามารถจิบดื่มได้เล็กน้อยนะครับ คราวนี้มาต่อกันในกลุ่มหลังผ่าตัดอีกสองข้อ ข้อสี่และข้อห้านะครับ ข้อสี่คือการดูแลแผลและสังเกตอาการ นั่นที่สำคัญมาก หลังผ่าตัดเนี่ยนะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วแผลผ่าตัดเส้นฟอกไตถือเป็นแผลสะอาดแบบมากๆ เป็นการผ่าตัดเส้นเลือดที่สะอาดแบบโคตรๆ โอกาสติดเชื้อมีไหมมี เพราะอะไร มันไม่ใช่เพราะว่าการผ่าตัดไม่สะอาดหรอกครับ เพราะตัวคนไข้มีภูมิคุ้มกันที่ค่อนข้างต่ำเนื่องจากเป็นโรคไต เพราะฉะนั้นโอกาสติดเชื้อจะมากกว่าคนทั่วไป แต่โดยส่วนใหญ่การผ่าตัดเส้นเลือดเราจะให้นะครับพวกยาฆ่าเชื้อเผื่อไว้เป็นแบบ extra นะครับ คือปกติเนี่ยการผ่าตัดทั่วไปเนี่ยถ้าไม่ติดเชื้อไม่จำเป็นต้องให้ยาฆ่าเชื้อ แต่การผ่าตัดเส้นเลือดถือเป็นกรณีพิเศษ เพราะว่ามันสำคัญมากๆ ต้องให้ cover ไปคือ extra ไปกินไปก่อนสักหนึ่งสัปดาห์นะฮะ แล้วนะครับ ต้องระวังแผลอย่าให้ถูกน้ำ โดยปกติถ้าผมผ่าตัดผมจะแปะแผลกันน้ำไว้ แปะไว้เลยนะครับ เจ็ดวัน แต่เราต้องบอกนะว่าไอ้แผลแบบนี้ถ้าเกิดมันมีน้ำซึมเข้ามา คือสติกเกอร์กันน้ำที่แปะเนี่ยไม่ใช่ว่าให้ท่านไปว่ายน้ำนะ มันกันแค่น้ำแบบเออผ่านมันไม่ไม่ไม่เปียกเท่านั้นเอง ไม่ใช่ว่าโอ้โหไปถูได้ ไม่ใช่ขนาดนั้น และถ้าเกิดติดสติกเกอร์กันน้ำไปแต่น้ำเข้าท่านต้องเปลี่ยนนะครับ โดยส่วนใหญ่ผมจะนัดคนไข้มาวันที่สามมาดูแผลก่อน ถ้าไม่มีอะไรปิดกันน้ำต่อไปไปวันที่เจ็ดนัดมาดูอีกที แล้วนัดมาดูอีกทีที่สองอาทิตย์เพื่อตัดไหมนั่นเองนะฮะ ส่วนคนไข้ที่อยู่แบบต่างประเทศหรือต่างจังหวัด ไกลๆที่ต้องนั่งเครื่องบินมาส่วนใหญ่ก็จะถ่ายรูปส่งมาให้ผมดูทุกวันที่สามวันที่เจ็ดวันที่สิบสี่ หนึ่งเดือนสามเดือนแบบนี้เป็นต้นนะครับ ก็ ถามว่าไกลผ่าตัดได้ไหมได้ก็เรื่องปกติ เพราะผ่าปุ๊บก็นั่งเครื่องบินกลับก็เรื่องปกติไม่มีอะไรนะครับอ่าในช่วงหลังหลังการผ่าตัดใน หนึ่งถึงสอง สัปดาห์แรกเนี่ยต้องหลีกเลี่ยงการยกของหนัก หลีกเลี่ยงการการห้อยแขนนะครับนานๆเพราะว่าเดี๋ยวแขนจะบวมนะครับเคลื่อนไหวแขนได้ใช้งานปกติได้แต่ยังไม่ต้องออกกำลังกายหนักกำแค่ลูกบอลเบาๆหรือแค่กำมือแค่นี้บีบเบาๆสบายๆ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์แรกนะครับหรือว่ายกน้ำหนักหรือว่ายกแก้วน้ำเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับยกขวดน้ำเนี่ยสบายๆนะครับ ข้อที่ห้านี่สำคัญสุดมาตรวจตามนัดนะฮะถ้าแพทย์นัดกรุณามาตรวจตามนัดนะครับก็จะมีนัดตามที่ผมบอกอ่ะผมนัดสามวันนัดเจ็ดวันนัดสิบสี่วันนัดหนึ่งเดือนนัดสามเดือนนัดหกเดือนนัดหนึ่งปีแล้วก็นัดทุกปีตลอดนะฮะของใครที่ผ่าตัดที่คลินิกนี่ก็นัดกันมาจะสิบปีแล้วฮะก็นัดดูอย่างนั้นแหละไม่ได้คิดตังอะไรหรอก <laughs> ขอดูหน้าอย่างเดียวนะ คนไข้ถามคิดตังไหมบอกไม่คิดอ่ะขี้เกียจคิดมาเลยนะฮะตรวจตรวจดูกันจนตายอ่ะถ้าจะจ่ายตังค์ให้ผมก็ต่อเมื่อผ่าตัดเส้นฟอกไตเท่านั้นน่ะแต่ว่ามาตรวจมาดูแผลนิดๆหน่อยๆทำแผลแล้วก็ฟรีหมดแหละขี้เกียจคิดนะฮะก็สบายๆเวลาเราผ่าตัดกันแล้วมันก็เหมือนแบบ เป็น family นะเราก็รู้จักกันอะไรอย่างเงี้ยฮะเป็นเรื่องปกตินะผมก็รักษาคนไข้เหมือนญาตินั่นแหละผมรักษาญาติยังไงรักษาคนที่ผมรักยังไงผมก็แนะนำคนไข้อย่างนั้นนะเวลาคนคนไข้ชอบมาถามว่า เออจะยังไงดีผมจะตอบอย่างนี้บอกว่าอ๋อถ้าเป็นญาติผมถ้าเป็นคุณพ่อคุณแม่ถ้าเป็นตัวผมเองผมจะเลือกทำอย่างนี้แหละครับอันนี้คือ feeling จริงๆจากผมนะครับคือบางครั้งเนี่ยเอ่อเข้าใจได้ว่าญาติหรือคนไข้เนี่ยเลือกลำบากเพราะว่าเราก็ไม่ได้มีความรู้ด้านนี้เพราะนั้นเนี่ยผมมักจะแทน ความรู้สึกของผมกับ กับความรู้สึกที่เวลาผมจะต้องรักษาคนที่ผมรักกับคนไข้เพราะนั้นเนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามที่ที่คนไข้คิดไม่ออกผมก็จะเลือกให้แต่ถ้าคิดออกแล้วอันนี้แล้วแต่นะฮะผมก็จะให้ข้อมูลอยู่แล้วแต่ถ้าท่านคิดไม่ออกผมก็จะเลือกให้ผมก็จะเลือกให้เหมือนเวลาผมเลือกให้คนที่ผมรักอะเรื่องปกตินะฮะ อ่าแบบนี้เป็นต้นนะครับก็ สบายๆไม่ได้มีปัญหานะครับส่วนท่านที่สอบถามมาว่าเอออยากจะผ่าตัดอยากจะอะไรอย่างเงี้ยไม่อยากใส่สายฟอกเลือดที่คอท่านแอดไปที่ ไลน์ at doctor Top Store ได้นะครับหรือท่านที่อยากตรวจเส้นเลือดนะครับในประเทศไทยนะครับท่านเป็นคนไทยนะครับ จริงๆอ่ะท่านท่านอยู่ในประเทศไทยอ่ะท่านมาตรวจกับผมอ่ะจะเป็นคนไทยคนต่างชาติผมก็ตรวจได้ฟรีหมดแหละนะฮะก็แวะมาตรวจกันได้แต่แต่ท่านต้องนัดนะรับเฉพาะเคสนัดเท่านั้นที่ ไลน์ at Doctor Top Store นะครับก็สามารถที่จะให้คำปรึกษาได้ไม่ได้ผ่ากับผมก็ไม่ต้องซีเรียสนะมาให้ผมตรวจเนี่ยผมก็ตรวจฟรีทุกคนอยู่แล้วนะฮะก็ไม่ได้คิดตังค์นะฮะไม่อยากจะคิดนะฮะเล็กๆน้อยๆนะครับก็สบายๆมาเจอกันได้มาคุยกันได้นะครับคือคุยกับผมดูผมตรวจแล้วปุ๊บอ่ะสะดวกผ่าที่อื่นก็ไม่ว่ากันสบายมากๆเลย easy มากๆชิลๆนะฮะก็ไม่มีปัญหาแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนัดก่อนเสมอโอเคครับก่อนไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งสวัสดีครับบ๊ายบาย